สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเรามาเล่น map ที่ชื่อว่า map <laughs> ชื่ออะไรก็ไม่รู้นะทุกคนอ่านไม่ออก วันนี้เรามาเล่น map หาซ่อนแอบกันอีกแล้วนะคะ จะพูดแล้วทำไมเนี่ย ทั้งๆที่ตัวเองไม่เคยเล่นนะคะ อันนี้ละเล่นครั้งที่หนึ่งนะคะทุกคน นี่ F A U โอ้ เจอเหรียญทุกคนเก็บเหรียญก่อนนะ โอ้ว้าวเสียงเก็บเหรียญในแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะเนี่ย มันทอุ้ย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 แอบตรงนี้แอบตรงนี้ได้แล้วกันนะทุกคน เอ้ยลืมบอกชื่อช่องไปเลยอ่ะชื่อ มุข and ม่อน ชาแนล นะคะ ใครที่เข้ามาในเล่นใน map นี้แล้วนะคะ ก็ bye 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 ทุกคนเดี๋ยวเราขยายจอดูเพื่อนเราก่อนนะคะ ว่าเพื่อนเราอยู่ไหน อุ๊ยใน map นี้ก็ใหญ่เหมือนกันนะคะเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยใหญ่มาก เล็กคือจนไม่รู้จะเล็กยังไงแล้วนะคะทุกคน มาเดี๋ยวเรามารอเวลาตรงนี้กันดีกว่านะคะทุกคนตัวกากมากเลย จะบอกว่าคลิปนี้ไม่มีพี่มุกโอ้ยโอ้ยโอ้ยแต่คลิปนี้มีตัวเรา แต่มีในตัวใจกิมีเนตัวดีตัวดีนะที่สบายอยู่กี่ตัว <laughs> ไม่ทำดีกว่าเดี๋ยวแมปบักนั่นไงยังไม่ทำพูดเลยแมปบักแหละ ทำไงอ่ะทุกคนแมปบัก แมปบักที่ไหนล่ะ กล้องบัก ตอนนี้เก้าคนแล้วนะคะ อืมเล่นง่ายอะนะ เดี๋ยวเรามาดูเพื่อน เราขอเตรียมตัวออกเข้าใหม่ก่อนนะคะ ไม่ดีกว่าทุกคน What? ปัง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  ไม่เอาแมปซ้ำนะแก โอเคได้อันนี้ได้ ต่อไปเรียกคนหาค่ะ ปังบึ้งบึ้งบึ้ง ไม่เอาไม่เอา ว่าแล้วค่ะ คนนี้เป็นคนแรกที่เข้ามาเลยนะทุกคน จริงๆนะ นี่ไงมาแล้ว อะไรวะ คืออะไรอ่ะ อ๋ออุ๊ยคนหาคนหาทุกคนไปกันดีกว่านะคะ นั่นคือคนหานะคะทุกคน จริงๆ ก็อย่างที่บอกนะทุกคนว่าเราชอบเรียกตัวเองว่าปรอนะคะ คือปรอไม่เคยเลยอ่ะ ไม่เคยที่จะหาแบบข้างล่างเลยนะ ไม่เคยที่จะแอบแบบข้างล่างเลยนะทุกคนต้องไปแอบข้างบนชิดมิดกว่านะคะ มาแอบตรงนี้แล้วกันนะ ยูยูยูกระโดดกระโดด กดไปเออ ตอนนี้นะคะคนหาจะเริ่มหาแล้วนะคะเราห้ามอยู่ที่จุดเกิดของเรานะคะถ้าเราอยู่ในจุดเกิดของเราก็ จะ เจอคนหาเลยนะคะเจอคนหาจริงๆนะแพ้เลยจริงๆนะทุกคน อืมพายพายเบยเบยเบยบายบายเฮวปะโกยิบปะเกวมีทุกคนอย่ามาหาบายกันนะคะทุกคน เดี๋ยวเพื่อ ไอคนแอบมันได้ยินแล้วเราจะโดนจับค่ะทุกคนเราต้องวิ่งหนีให้เร็วเร็วของ เร็วเร็ว <laughs> เลยนะคะ โอ้ย คนรอดครบค่ะทุกคน ปัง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 ไม่เอาแมปเดิมนะคะทุกคนเราไม่ชอบแมปเดิมแบบซ้ำนะคะ อะไรอะไรอะไรเนี่ย <laughs> อะไรอ่ะ อ่าแบบนี้นะคะ จะเป็นเรา แล้วพูดไปงั้นอะ <laughs> I love you everything ใครอะใครอะใครวะ ใครอะมันไม่ขึ้นหน้าปกให้วะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะว่าใครนะคะ นี่อ้าวคนนี้เหรอ ทุกคนคนนี้คือ อุ้ยอุ้ยเพื่อนหลบในดีโอ้ยตกมาเลย อ่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาหา ที่แอบกันดีกว่านะคะว่าที่แอบมันมีที่ไหนมั่งเฮ้ยเดี๋ยวเราต้องไปบ้านหลังนั้นทุกคนโอ้ยเวลาจะหมดแล้วว่ะ กระโดดไปเลยกันนะทุกคน เอ้ยเวลาจะหมดแล้วเวลาจะหมดแล้วโอ้ย ไกลมากทุกคนคือมันไกลจริงๆนะ ได้ของไกลๆจริงๆอะทุกคน ใกล้ของไกลจริงๆนะทุกคนจริงๆเลยนะคะ คือเราคือเราอยากให้ทุกคนรู้ว่าบ้านเราอยู่ไหนอยู่ตึก กรุงเทพเลยนะคะกรุงเทพไทยนั่นเองนะทุกคน อุ๊ยออกไปจากบ้านไม่ได้นะทุกคนต้องแอบดูอยู่ตรงนี้ วัด มีคนเข้ามาในบ้านนี้เต็มเลยทุกคน โอ้ย บาย คือเพื่อนนิ่งมากอ่ะ <laughs> เอ้ยแฝดกันด้วย <laughs> คงจะแฝดกันนะคะการที่เป็นแฝดนี่ไม่ดีเลยนะทุกคน ใครเป็นอะไรอีกคนนึงคนอีกคนนึงก็จะเป็นค่ะ แล้วต้องเป็นพี่น้องแล้วก็เป็น น้องเป็นลูกคนเดียวเป็นสอง เป็นพี่น้องกันนะคะแล้วก็เป็นอย่างนี้ได้แต่ว่า เรา ไม่ เอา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 บ่ายแล้วก็ไปแล้วก็มา <laughs> อะไรของเขาว่า คืออะไร ชื่อไม่เหมือนกันแต่ว่ามันแฝดกันวัด คนจะเป็นแฝดกันนะทุกคนจริงๆนะ ทุกคนคะเราลืมบอกทุกคนไปเลยเราได้เปลี่ยนชื่อเป็นชื่อปอแล้วนะคะถึงว่าทำไมเราชอบเรียกตัวเองว่าปอนะคะ ลืมบอกทุกคนไปเลยอะทำไมอะ ไอ้ทุกคนเดี๋ยวเรามาแอบดูเพื่อนกันดีกว่านะคะ เอ๊ะเอ๊ะชื่อเพื่อนมันอยู่ตรงนู้น ทำไงล่ะวะเพื่อนมันอยู่ตรงนู้น เพื่อนมันอยู่ตรงนู้นจริงๆนะคะเพื่อนคน แอบนั่นเอง <laughs> เอ้าทุกคน มันเห็นเราค่ะทุกคนมันเห็นเราจริงๆอะไรคำนี้ <laughs> โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราขอออกเข้าใหม่เพราะว่าแมป เพราะว่า มันบั๊กอะทุกคนจริงๆมันบั๊กนะคะ ให้ทุกคนเราลืมบอกทุกคนไปเลยนะคะหน้าแบบเป็นหน้าไหนนะคะนี่ด้านนี้เลย นี่ค่ะหน้าแมป ปะไปไปเล่นกันเลยปะ น่ะ มีโฆษณาหรือเปล่าคิดว่าจะไม่มีนะคะทุกคนเพราะว่า อะไรนะ เพราะว่า มันที่เราเล่นมาเนี่ยมันไม่มีโฆษณาเลยจริงๆนะทุกคน ไงเปลี่ยนคนแล้วเหรอ สงสัยว่าเปลี่ยนคนแล้วนะคะ มันไม่เหมือนคนเดิมเลยอ่ะ <laughs> ไม่เหมือนคนเดิมเลยจริงๆนะ อันแน่อันแน่ ใครวะ <laughs> เอ้าเพื่อนเราใน Roblox นี่ว่ามาได้ไงคำเนี้ยสงสัยเป็นเข้าตามเรามานะคะ
โอ้ยจริงมากเป็นอาจจะแบบ
ไม่มีอะไรนะทุกคนอันนี้ เมื่อกี้เสียงปอเองโอเคค่ะทุกคนอุ๊ยคนนี้แต่งตัวสวยสงสัยว่าจะไม่ Robux นะคะเนี่ย โอ้แต่งตัวสวยมากเลยทุกคนคือ อืมแม่จะพูด คือตัวเราอะกากมากทุกคน เพื่อนไอ้เพื่อนบ้าขึ้นได้ไง เพื่อนเราขึ้นได้ไงอะ
ไอมอนเตะใช่ไหมหลายรอบ
อ๋อ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วค่ะทุกคนเมื่อกี้แอบกินน้ำมานี่ จะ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 เริ่มเข้าสู่เกมแล้วนะคะ สรุปว่าคนนี้เป็นคนเป็นนะคะไม่ใช่ไม่ใช่ละ ลองดูกันว่าแบบไหนนะคะ โอเคแบบนี้ แบบนี้ค่ะเพิ่งเล่นเป็นตอนแรกนะคะ ใคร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 นั้น ใครคะ เธอเป็นใคร <laughs> เธอเป็นใครวะ โอ้อะไรครับเนี่ย โอ้ไม่ชอบให้เพื่อนเป็นเลยอ่ะเป็นมากอ่ะ <laughs> ก็เลยค่ะ คนเดิมอ่ะไม่ใช่คนเดิม What <laughs> ทุกคนบอกว่า บายหมดเลยนะคะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะถึงเวลาแล้ว <laughs> ถึงเวลาที่จะเข้าไปนะคะเอาเข้าไปไม่ได้อะ สงสัยว่าเข้าไปไม่ได้จริงๆนะคะ เราจะมา แอบหลังตรงนี้กันนะคะว่าเพื่อนจะมา อะไร อะไรวะ <laughs> อ๋อกระโดดสูงทุกคน <laughs> เอาไม่ได้ ฮึบอีกทีนะทุกคน <laughs> อะไรวะ ก็ตอบ อุ๊ยบ้าไอ้เพื่อน เพื่อนตกเหมือนกันนะทุกคนเพื่อนตกจริง เราไม่ควรจะแอบสูงนะคะเราต้องแอบตรงนี้ ถ้าตรงไหนมันมีที่บังอ่ะ มันก็ จะ แบบ จะ แบบคนเห็นนะคะถ้าไม่มีที่วางแบบแอบให้นะคะทุกคน เราเรามาซูมกล้องดูเพื่อนกันดีกว่านะคะตอนนี้เพื่อนอยู่ไหน โอ้ยใหญ่ชิบอุ้ยใหญ่จริงมาก ใหญ่จริง ไม่อยู่ I love you แต่อยู่เมื่อ I love 君のトニトニナリスマユキト君にとにとじしおものとโอเคค่ะทุกคนวันนี้นะคะมอนก็ขอ วันนี้นะคะปอก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ วันนี้มอนไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะ โอเคไม่ได้ไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ